เป็นนักศึกษาควรใช้น้ำหอมตัวไหนดีนะครับ น้ำหอมตัวไหนที่ใส่ไปห้องเรียนได้ ใส่ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆได้บ้างนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงน้ำหอมพวกนั้นกัน Yo, what's up? My name is Timmy. สวัสดีครับ ชื่อทิมมี่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงน้ำหอมสำหรับนักศึกษาแล้วกันนะฮะ ผมเองก็เพิ่งเป็นนักศึกษาได้ไม่นานนี้เองนะ ผมกลับไปเรียนที่เมืองไทยด้วย ผมไปเรียนที่ เอ แบค นะ เอ แบค บางนา เรียนอยู่ได้ปีครึ่งแล้วก็กลับมาอเมริกาแล้วนะฮะวิดีโอนี้ก็คล้ายๆกับวิดีโอที่แล้วนะครับผมจะแตกมาเป็น part หนึ่งกับ part สองนะครับ เพราะว่า part หนึ่งเนี่ยผมมีอีกแบรนด์หนึ่งและแบรนด์นี้ผมว่าถ้าคุณเป็นนักศึกษานะเหมาะสุดๆเลยนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงแค่แบรนด์นี้ในวิดีโอนี้นะครับ part สองก็จะมาพูดถึงแบรนด์อื่นๆกันนอกตัวที่ผมแนะนำตัวอื่นๆนะครับแบรนด์นี้ที่จะพูดถึงในวิดีโอนี้คือ Yves Saint Laurent นะครับ Yves Saint Laurent Y Collection นะครับไลน์นี้เลยทั้ง collection นี้เลยนะฮะเหมาะกับการเป็นนักศึกษามาก ๆ เลยมันได้ครบทุกอารมณ์จริง ๆ นะฮะเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่านะ ตัวบุกเบิกตัว original ของไลน์นี้เลยแล้วกันนะครับ วาย เอส แอล Y Eau de Toilette ตัวนี้นะฮะไลน์เนี้ยมันจะมีโน้ตของที่เขาเรียกว่า Clary Sage Clary Sage gonna give a professional and clean vibe Clary Sage นะครับมันจะให้ความสะอาดและความ professional นะครับซึ่งเหมาะมาก ๆ ถ้าคุณเป็นนักศึกษานะครับ ตัว Eau de Toilette ตัวแรกนะครับ จะออกแนวผู้ดีหน่อยนะครับ ออกแนว professional ผู้ดีตัวเนี้ยผมแนะนำใส่ไปที่ห้องเรียนนะครับ มันดู professional ที่สุด สะอาดที่สุด และมันเป็นกลิ่นที่มันไม่ offend ใครแน่นอนนะครับ ใช้ได้ในห้องเรียนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเพื่อนข้างๆ จะไม่ชอบ แค่อย่าฉีดเยอะเกินไปแค่นั้นเองนะครับ สองถึงสาม สเปรย์ก็พอนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ในห้องเรียนนะ ตัวนี้จริงๆนะครับ นอกจากห้องเรียนแล้วก็ใส่ตอนกลางวันได้ด้วยนะฮะตอนแดดกำลังออกเลยนะครับ เพราะความ fresh ของตัวนี้มันให้ความสดชื่นเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับคุณได้ แต่ถ้าให้แนะนำตรงๆอ่ะใช้ในห้องเรียนอ่ะดีที่สุด ตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Y Eau Fresh ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้ในอากาศร้อนได้ดีมากๆนะครับ มันสดชื่น มัน fresh it's kind of like an icy cocktail มันเหมือนค็อกเทลเย็นๆนี่เองนะครับ มันสะอาด มัน fresh เท่ sporty นะครับ ใช้ตอนเล่นกีฬาได้ ใช้ไปยิมได้นะครับ ใช้ในห้องเรียนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแนว fresh กว่าตัวนี้นิดๆนะครับ ความเป็น professional ก็จะน้อยกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าอากาศมันร้อนมากๆอ่ะ อย่างช่วงกลางหน้าร้อนอย่างเงี้ย ถ้าใช้ตัวนี้รู้สึกมันฟุ้งเกินไปนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับการใช้ในห้องเรียนนะครับ next นะครับ ตัวต่อไปเรามาถึงน้ำหอมเที่ยวกลางคืนแล้วนะครับ ตัวนี้คือ Y Eau de Parfum หรือว่า Y E D P นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกหวานกว่าตัว Original ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ มันก็ยังมีตัว Clary Sage อยู่ด้วยนั่นแหละ ซึ่งให้ความสะอาดความ professional เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วน้ำหอมตัวนี้มันจะดึงความหวานมาจาก Invictus นะฮะ Invictus จาก Paco Rabanne Invictus Aqua Invictus Intense ความหวานของ Invictus นะครับ มันก็ผสมกับ Clary Sage ความสะอาดความ professional ของตัว Y นะครับทำให้เกิด Y Eau de Parfum ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ หวานเซ็กซี่น่าเข้าหานะครับ เป็นตัวที่ดึงคำชมหรือ compliments ได้ดีที่สุดในบรรดา สี่ ตัวที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับ ยิ่งถ้าใช้ตอนฤดูหนาวใช้ตอนกลางคืนไปบาร์ไปผับเงี้ย ขอให้อากาศไม่ร้อนเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ mass appealing ที่สุดนะครับ mass appealing แปลว่าเป็นตัวที่อาจจะมีคนชื่นชมได้ง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ fit description นั้นเนี่ยแบบ perfect เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ mass appealing ที่สุดในบรรดา สี่ ตัวนี้นะครับ ใช้ตอนไปบาร์ไปผับตอนกลางคืนนะครับ อากาศไม่ร้อนเกินไปนะครับ ตัวนี้ work มาก ๆ แล้วเรามาถึงตัวสุดท้ายกันนะครับ Y Live ตัวนี้นะครับจริง ๆ เป็นตัวโปรดของผม ถ้าให้พูดถึงในบรรดา สี่ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของผมเลย แล้วก็ตัวนี้จะให้อารมณ์คล้ายๆตัว อี ดี พี ตัว Eau de Parfum นะครับ แต่ว่าจะใช้ได้ในอากาศร้อนมากกว่า สมมุติว่าคุณไปบาร์ไปผับในช่วงที่แบบว่าฤดูร้อนอ่ะ คือตอนกลางคืนมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็ใช้เป็นตัว Y Live แทนตัว Y อี ดี พี นะครับ Y อี ดี พี ก็เก็บไว้ช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่อากาศมันเย็นลงหน่อยนะครับ กลิ่นของมันนะครับก็จะคล้ายตัว อี ดี พี เหมือนกันนะครับ มันมีความสะอาดความ professional จาก Clary Sage เหมือนกัน แล้วก็มี sweetness จาก Invictus นะครับ ตัวเนี้ยจะคล้ายตัว อี ดี พี นี่ประมาณผมให้เลยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แตกต่างกันอยู่อย่างเดียวก็คือตัวเนี้ยมัน fresh กว่า มันสดชื่นกว่านะครับ ใช้ในฤดูร้อนหรือว่าตอนอากาศร้อนๆได้ดีกว่าตัว อี ดี พี เนี่ยเยอะมากๆ ผมก็เลยขอแนะนำดีกว่านะครับว่าถ้าคุณเรียนอยู่ประเทศไทยนะครับ คุณเป็นนักศึกษาอยู่ประเทศไทยเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะกับตัว อี ดี พี นะ ถ้าคุณจะเลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยผมว่า Y Live ดีกว่า ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศอย่างที่อเมริกาอย่างผมหรือว่าที่ยุโรปนะครับ Y อี ดี พี จะดีกว่านะครับสำหรับห้องเรียนและอากาศร้อนนะครับ เป็น สอง ตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวว่าคุณอยู่ประเทศไหนใช้ได้หมดนะครับ แล้วปิดท้ายนะครับ ผมมาบอกทุกคนอีกทีว่า Y จาก Yves Saint Laurent นะครับ ทั้งลายทั้ง สี่ ตัวนี้ถ้าคุณเป็นนักศึกษา มันได้ทุกอารมณ์จริงๆนะครับ ทั้งห้องเรียน ทั้งสปอร์ต ทั้งเที่ยวกลางคืนตอนฤดูหนาว เที่ยวกลางคืนฤดูร้อน มันมีครบทุกอย่างจริงๆ แถมจริง ๆ แล้วนะครับ คุณมีแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ อย่าง Y Live เนี่ยจริงๆ ก็ใช้ในห้องเรียนได้เหมือนกัน อาจจะไม่เหมาะเท่า สอง ตัวแรกนะครับ แต่ว่าถ้าฉีดเบาๆ ก็ใช้ในห้องเรียนได้เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ก็ครบทุกโอกาสเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึงที่ใช้ได้ครบทุกโอกาสก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Y O Fresh ใช้ในห้องเรียนได้ด้วย เที่ยวกลางคืนก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ fresh สะอาด มันเท่ มันเซ็กซี่เหมือนกันนะครับ แต่ออกแนว fresh sporty sexy ก็ซื้อตัวนั้นเป็นตัวเดียวก็ได้ ตัว Eau de Toilette นะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อเป็นขวดเดียวนะครับ เพราะว่าเที่ยวกลางคืนมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยมีความเซ็กซี่ มันไม่ค่อยมีความแบบหวานแบบน่าเข้าหาเท่าไหร่นะ มันออกแนว professional มากกว่านะครับ อี ดี พี ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะซื้อตัวนี้นะครับ ให้ซื้อคู่กับ Eau de Toilette เพราะ อี ดี พี นะครับใช้ในห้องเรียนเนี่ยอาจจะหวานเกินไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องซื้อคู่กับตัว Eau de Toilette นะครับ แต่ again if you want to own just one ถ้าคุณอยากมีแค่ขวดเดียวนะครับ Eau Fresh หรือว่า Y Live ครับ Alright, that's it for this video today. ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม แล้วก็ถ้ามีวิดีโอไหนที่อยากให้ผมทำอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ผมมี Facebook Group ด้วย Thailand Fragrance Lover นะครับ ผมจะ leave link ใน description ข้างล่างนะครับ part สอง ของวิดีโอนี้ก็จะมาในอนาคต และเดี๋ยววันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ Peace out and bye.